ล่าสุดเดี๋ยวปอยจะมีงานถ่ายแบบเซ็กซี่อันนี้คุณเอ็มรู้ไหมครับถ่ายไปแล้วรู้ยัง
รู้ครับก็ไปไปไปรับไปส่ง
ครับ
ครับผม
ได้ไปเฝ้าสแกนอะไรอย่างงี้
ไม่
ก็ไปเฝ้าแต่แบบคนที่คนที่ทำงานก็รู้จักกันนะ
เฝ้าตอนไหนไม่
ครับ
ครับผมก็
ครับ
มันก็ไม่มีอะไรนะ
ได้ขอดูก่อนไหมครับว่าถ่ายแนวไหนอะไรยังไง
อืมก็เข้าไปดูข้างในเลย
เออแล้วเป็นไงบ้าง
เข้าไปอยู่กับพี่ไปแล้ว ก็พูดได้ไหมก็เซ็กซี่อ่ะเซ็กซี่มาก
เออ
แต่
มีหึงโทนี่บ้าง
มีเออมีโทนี่
ถ่ายกับโทนี่
ไม่หึงครับก็มันเป็นงานก็เขาทำงานเราก็ มันไม่ได้ไปทำงานน่าเกลียดก็รับได้อยู่แล้ว
ไม่เราอีกอย่างคือพี่ใหญ่เอามาถ่ายด้วยนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ
ใช่
มันเป็นอะไรที่เป็นเป็นมืออาชีพจริงๆค่ะ แล้วก็
ครับ
หัวหนังสือ Image เป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วเนาะเอ็มคุณเอ็มกับปอยก็เลยไว้วางใจค่ะ
ใช่ ครับ
ครับเอ็มมีสแกนก่อนไหมช่วยเลือกอะไรยังไงไหมครับ
ครับ ผมไม่สแกนเพราะว่าไม่ต้องสแกนเพราะว่า พี่พี่สไตลิสต์เขาเก่งอยู่แล้วไม่ต้องสแกนเยอะเขาเลือกของที่ดีที่สุดแล้วก็ เหมือนก็ถ่ายออกมาให้ดีที่สุดเท่านั้นครับ
อืม
มีห้ามไหมว่าคงไอ้ท่านี้โพสเยอะเกินไปนะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่เดี๋ยวพี่ต้องลองดูมันจริงๆผมก็ มันก็โป๊แหละแต่แบบผมไม่ห้ามอยู่แล้วเพราะว่าพี่อาหมาเขาถ่ายเขาก็เขาแบบมือหนึ่งอยู่แล้วครับผมว่า เขาก็ต้องออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่น่าเกลียดเขาให้เกียรติอยู่แล้วครับ
เอออันนี้คือเขาไม่ห้ามจริงป่ะครับปอยครับ
ครับ
เขาไม่ห้ามจริงๆค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นหนังสืออื่นก็ห้ามอยู่แล้ว
ใช่ เอ่อถ้าเป็นหนังสือพวกหนังสือ หนังสือ เอช เอส เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหนังสือพวก
โอ้ ย
หนังสือซูเลย จะไม่จะไม่ค่อยชอบ
ฟอร์เมนเนาะ
เอออะไรอย่างเงี้ยจะไม่ชอบ
อ๋อจะห้ามเลยใช่ไหมหนังสือสำหรับผู้ชาย
อันนั้นจะห้ามครับ
เอ่ยชื่อเลย
เออ
เออจริงเหรอ
ไม่เป็นไร
<laughs> ลืม
แล้วยังมีข่าวว่าหึงโทนี่นี่ก็ไม่มีใช่ไหมไม่ได้หึง
ไม่ใช่แต่แบบไม่เอา ไม่ไม่หึงครับเพราะว่าไม่มีอะไรกันอยู่แล้วก็เขาก็มีแฟนแล้ว
อือฮึ
เราก็ทำงานต่างคนต่างทำงานก็โอเค
ครับ มันทำให้เราสบายใจขึ้นไหมครับปอยครับตอนทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
สบายใจค่ะ เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อปอยก็ไม่ได้ถ่ายแบบเซ็กซี่บ่อยก็มีถ่ายเอ่อไปเล่มละก่อนหน้านี้นะคะ ก็ก็ไม่ได้ขนาดนี้แต่ว่าตอนนั้นก็เราไม่ได้ถ่ายคู่กับใคร แต่อันเนี้ยเรามีการถ่ายคู่แต่แต่ก็พี่โทนี่ปอยรู้จักเขาตั้งนานแล้วอะค่ะ ก็เลยจึงแบบว่าสบายใจในการทำงานแล้วก็พี่โทนี่เองเขาก็ดูรักแฟนมาก
ใช่
อือฮึ
ใช่
อย่างล่าสุดเห็นว่าเป็นพ่อเป็นแม่แล้วใช่ไหมฮะ เห็นล่าสุดเป็นพ่อเป็นแม่คนแล้ว
ไม่ได้เป็นพ่อเป็นแม่แบบแค่ไปอุปการะเฉยเลี้ยงแบบ
นั่นแหละ
เหมือนเลี้ยงดูเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับไปเลี้ยงดูที่เด็กที่ไหนอะไรยังไงครับ
แต่จริงๆก็เลี้ยงเลี้ยงเกือบ ก็คือไม่ได้เลี้ยงคนเดียวก็คือหลายๆคน
ครับ
เลี้ยงแบบเขามีประมาณเด็กประมาณมีประมาณร้อยคนนะครับร้อยหนึ่งประมาณร้อยหนึ่งได้เกือบร้อยครับ
เกือบร้อย
ครับเป็นเป็นเป็นเด็กที่ไหนอะครับ
จริงๆนะคะอยู่ที่บ้านเฟื่องฟ้าปากเกร็ดค่ะจริงๆแล้วเราเราอุปการะค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเป็นเป็นในทำนองกฎหมายลูกบุญธรรมชัดเจนแต่ว่าน้องๆน้องๆกลุ่มนี้นะคะเราไม่สามารถจะพากลับบ้านได้เพราะว่าน้องเขาจำเป็นจะต้องมีพยาบาลคอยดูแลตลอดเวลาปอยเองก็มีหน้าที่ช่วยเหลือในด้านการเงินแล้วก็ช่วยเหลือในด้านความอบอุ่นค่ะ
ครับ ใช่
ครับ
ก็ฝากทุกคนไปไปช่วยดูแลด้วยค่ะ
ครับ
ใครใครเป็นคนคิดนะครับเรื่องเรื่องนี้ว่าเอ้ยเราไปทำกันดีกว่า
จริงจริงๆแล้วปอยแค่ไปทำบุญเฉยๆตอนวันแรกๆอะนะคะแต่ว่าพอไปเห็นปุ๊บคือคือจะไม่เหมือนที่ที่อื่นทั่วไปอยากให้พี่ลองไปเพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยจะ จะสื่อสารกับเราไม่ได้จะพูดกับเราไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
แล้วก็น้องก็ค่อนข้างเอ่อเขาเรียกว่าจำนวนของคนไข้กับจำนวนคนดูแลเนี่ยต่างกัน เพราะว่าจำนวนคนไข้เยอะมากจนบางครั้งเนี่ยน้องเขาเจ็บปวดอะค่ะ ก็ต้องเขาจำเป็นคนเหมือนเขาจะต้องการคนที่ไปดูแลคอยกอดอย่างเงี้ยค่ะ
ดูแลไม่ทั่ว แต่แล้วเนี่ย
อืมเป็นเพราะอยากมีน้องด้วยเปล่า
อ่ะ
เลยต้องมีน้องบุญธรรมอะไรมีลูกบุญธรรมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อัปเดตแต่งงานอัปเดตแต่งงาน
ฮะ
เป็นเพราะอยากมีลูกด้วยหรือเปล่าก็เลยต้องมี
อ่า
ไม่เกี่ยวเนอะ
ปากกา
ก็จริงๆก็ไม่เกี่ยวจริงๆแค่แบบเราไปเห็นว่าแบบ เหมือน เขาแบบได้อยากได้ความอุ่นอะผมไปครั้งแรกผมก็จริงๆก็ร้องไห้ถ้าแบบพี่ๆไปอ่ะจะเห็นเห็นสภาพตอนนั้นน่ะแล้วพี่ก็ต้องร้องไห้แน่นอนครับแต่คืออยากแค่อยากให้ความอบอุ่นเขานั่นเองครับ
พี่ๆทุกคนร้องไห้
ไม่ได้อยากเป็นพ่อแม่
ใช่ เคยเคยมีคนถามว่าว่าจริงๆแล้วปอยให้น้องหรือว่าใครเรียกเราพ่อแม่ไหมจริงๆไม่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 ต้องการแล้วก็ไม่ไม่ไม่ต้องการอย่างนั้นเลยเพราะว่าคือคือเราไปเราไปเราเหมือนไปด้วยใจจริงๆอะค่ะไม่ต้องไม่หวังผลตอบแทน
เราเรียกไหมคะเนี่ย แล้ว
ครับ
เนาะ
เขาเรียกเรียกพ่อแม่ไหม
ไม่ค่ะไม่ไม่ค่ะเพราะว่าน้องเขาพูดไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเขาพูดไม่ได้ครับ
อืม
อยากให้ลองไปนะ
ครับ
โอเค
แต่งงานเขาแต่งอัปเดตเมื่อไหร่อะไรยังไงข่าวดีนี่
ได้
อะไร
แต่ง
มีปะ
แต่
ครับพี่
เออโครงการแต่งงานอะไร
ยังค่ะยังเด็กค่ะ
ยังเด็ก
แสดงว่ายังไม่ยังไม่คิดเรื่องนี้เลย
ยังเด็ก ใช่ยังไม่คิดเรื่องนี้เลย
ยังไม่คิดครับผมแต่จริงๆก็ แฮ่
อ่า
อยาก อยากแต่งไหมคะ
จริงๆก็
จริงๆก็ไม่อยู่ในแผนไม่หรือยังไง
<laughs> ก็จริงก็ผมเคยบอกไปแล้วว่ารอ turn pro ได้ปั๊บแต่งแน่นั้น
โอ้โห
รอ turn pro อะโปรกอล์ฟก่อนครับแล้วก็
ครับ ตอนนี้มีแววไหมฮะแวว turn pro
ก็มีแววอยู่ว่าก็ก็ใกล้แล้วก็
อีกนานไหมฮะ
อีกไม่นานปีปีเนี้ย
พี่ชายพี่พี่ชายเพิ่ง turn pro ไปเมื่อได้เมื่อวาน
ใช่ ก็อยากก็อยากจะ
พี่ชาย
งั้นเราพรุ่งนี้เลยเปล่า
แล้วอย่างเอ็มอะครับ
ไม่ครับเดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่งรอครั้งต่อไปสิ้นปีเนี้ย
สิ้นปี
อ๋อถ้าสิ้นปี turn pro ได้
เฮ้ยแต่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 ยังไม่แต่งนะคะพี่แปดเดี๋ยวพี่แปดตกใจ
ไม่ให้ไม่ใช่ turn pro ก่อนแล้วก็สักพักหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
โอเคไหมครับปอยถ้า
ก็
โอเค
เจ้าสาวอย่างนี้
turn pro แล้ว turn pro แล้ว
เพราะว่าคุณเอ็มพูดเล่นค่ะ คุณเอ็มพูดเล่น
จริงๆเราเองก็ฝันไหมลึกๆว่าอยากจะเป็นเจ้าสาว
เรือพร้อม
ก็เอ่อรอดูอนาคตค่ะ <laughs> ตลกไม่กล้าพูด
ทำไม
โอเค
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าเอ่อ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะเพราะว่าบางครั้งเอ่อตอนนี้ที่ที่ก็ต้องขอบคุณที่ที่คุณเอ็มมีความรู้สึกดีๆแต่ว่า
ครับ
ก็ต้องรอดูว่าคุณเอ็มจะจังจะยังมั่นคงไหมในอนาคตค่ะ
ถ้าเราไม่อยากพูดเพราะว่ากลัวกระแสสังคมได้ป่ะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ใช่ก็ส่วนหนึ่งก็เกี่ยวนะคะเพราะว่าบอกคุณเอ็มเสมอว่าถ้าจะแต่งงานแล้วเอ่อกฎหมายยังไม่รับรองแต่งไปก็ดูตลกดีอะค่ะก็รอกฎหมายรับรองก่อนดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ก็ต้องจับมือกันเดินหน้าเรียกร้องให้กฎหมายรับรองก่อน
ไม่ไม่ไม่ต้องเรียกร้องอะไร
เฮ้ย ถ้าแต่แต่งงานบางทีเราอาจจะแบบเปลี่ยนแปลงกันไปก็ได้เพราะบางคนแบบรักกันแต่พอแต่งงานแบบมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งงั้นเราอาจจะคบกันนี้ไปก่อนแต่แบบเรื่องแต่งงานอะผมก็คิดอยู่แล้วอยากแต่งงานกันอยู่แล้ว ครับตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ happy สุดแล้วก็พอแล้วแค่นี้ก่อนก็ได้